สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับเคนโด้สายช่างครับ วันนี้ครับเพื่อนๆครับ วันนี้จะมาทาสีผนังนี้ครับเพื่อนๆครับ ผนังนี้ผมได้ทำการทาสีรองพื้นไปแล้วนะครับเพื่อนๆครับ เราจะมาทาสีขาวครับเพื่อนๆครับ สีจริงครับจะเป็นสีขาวแบบนี้ครับเพื่อนๆครับ ผนังนี้ผมได้ทำการทาเสร็จไปแล้วนะเพื่อนๆครับ ผมบอกเพื่อนๆก่อนครับ การทาสีครับ เราจะต้องทาทาสีรองพื้นก่อนหนึ่งรอบครับและทาด้วยสีจริงอีกสองรอบครับเพื่อนๆครับ การทาสีเนี่ยทาไม่ยากเลยนะเพื่อนๆครับ เราก็จะใช้ลูกกลิ้งครับ ลูกกลิ้งชุบสีนะครับ แล้วก็กลิ้งทั่วผนังครับ แค่นี้เองครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ตามซอกตามมุมครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ที่ลูกกลิ้งเข้าไม่ถึงนะครับ เราก็จะใช้แปรงทาสีครับ เป็นตัวเก็บรายละเอียดตามซอกตามมุมครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ วันนี้พื้นที่ทำงานอาจจะแคบไปสักนิดหนึ่งครับ เนื่องด้วยเมื่อวานนี้นะครับ ร้านวัสดุได้เอากระเบื้องมาส่งครับ บ้านหลังนี้นะครับเพื่อนๆครับ จะปูกระเบื้องลายหินอ่อนนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่ากระเบื้องลายหินอ่อนแบบนี้นะครับ ปูกับผนังสีขาวจะเข้ากันหรือเปล่าครับ ช่วยเพื่อนๆกดช่วยกดติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับ ผมจะมารีวิวกระเบื้องลายหินอ่อนกับผนังสีขาวให้เพื่อนรับชมนะครับ โอเคเพื่อนๆครับ ก่อนที่เราจะทาสีแล้วก็ทำการผสมสีก่อนเลยนะครับเพื่อนๆดูเลยครับ สีที่ผมใช้นะครับ จะเป็นสียี่ห้อนี้นะเพื่อนๆครับ ผมซื้อมาเก้าร้อยบาทนะเพื่อนๆครับของนี้ เราจะทำการแยกผสมสีนะครับเพื่อนๆครับ เราจะไม่ทำการผสมในกระป๋องสีของมันนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเราผสมในนี้ครับ ตอนเราใช้ไม่หมดครับสีมันจะเสียเอาครับ เราจะใช้ผสมแค่ที่เราใช้นะครับเพื่อนๆครับ ผมใช้แค่นี้ผมผสมแค่นี้ก่อนครับเผื่อมันจะเหลือเสียดาย แล้วก็ปิดให้แน่นครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ทำการผสมน้ำเปล่าครับเพื่อนๆครับ ผสมไปนิดหนึ่งครับเพื่อนๆครับ เพื่อให้เราทาได้ง่ายขึ้นครับเพื่อนๆครับ ไม่ต้องผสมเยอะนะครับเพื่อนๆครับ ผสมเยอะแล้วสีมันจะบางครับเพื่อนๆครับ ผมใช้ลูกกลิ้งเป็นตัวคนเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับด้ามต่อของผมเพื่อนครับ เป็นไม้ครับไม้ที่อยู่ครับ ข้างๆบ้านนี่ครับ นี่ครับเพื่อนครับ กิ้งให้ทั่วผนังแบบนี้ครับ ตอนนี้ สียังยังไม่เข้ากับลูกกลิ้งครับเพื่อนครับ พอดีมันเป็นเป็นลูกกลิ้งเก่าครับมันยังมีน้ำอยู่ข้างในครับเพื่อนครับ มันยังเละอยู่ครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันหมดก่อนครับ นี่ครับเพื่อนครับทาแบบนี้ครับ กิ้งขึ้นกิ้งลงแบบนี้ครับเพื่อนครับ น้ำเริ่มออกจากลูกกลิ้งหมดแล้วครับ โอเคเพื่อนครับ ผมได้กลิ้งสีรอบแรกเสร็จแล้วนะเพื่อนครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้แปรงครับ แปรงเข้าไปเก็บตามซอกตามมุมครับเพื่อนครับ เพื่อนครับ ตัวที่ผมจะใช้แปรงครับผมจะใช้สีนะครับสีแบบ สีแบบนี้เลยครับสีแบบไม่ต้องผสมเลยนะเพื่อนครับมันจะได้เข้มข้นครับเพื่อนครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ ผมเริ่มการใช้แปรงเก็บตามมุมแล้วนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะรอสีแห้งสนิทครับแล้วก็ทารอบที่สองครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้สีที่ผมทารอบแรกไปแล้วนะครับเพื่อนๆครับ สีเริ่มแห้งแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่า สีก็จะเริ่ม เริ่มขาวแล้วเพื่อนๆครับ แต่ก็ยังมีรอยด่างอยู่นะครับเพื่อนๆครับ แล้วผมไปทารอบที่สองแล้วนะครับเพื่อนๆครับ พอรอบที่สองเสร็จนี่พวกรอยด่างเนี่ยเพื่อนๆครับ รอยด่างแบบนี้ครับก็จะไม่เห็นแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ทาเลยนะครับเพื่อนๆครับรอบที่สองครับ เพื่อนๆครับ หลังจากผมกลิ้งสีรอบที่สองเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ผมก็จะเก็บขอบตามมุมเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมได้ทำการทาสีรอบที่สองเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวมารอชมครับเพื่อนๆครับ รอให้มันแห้งให้สนิทก่อนครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเรามาชมครับว่าพอเราทาสีสองรอบแล้วนะครับ สีจะเรียบเนียนขนาดไหนนะครับเพื่อนๆครับ แล้วเราอีกสักพักนะเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้สีที่ผมทาไปสองรอบนะครับ แห้งสนิทแล้วนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ รอยด่างตามผนังนี่จะไม่มีแล้วนะเพื่อนๆครับ สีจะออกเป็นโทนเดียวกันหมดแล้วนะเพื่อนๆครับ แล้วก็ตามขอบตามมุมนะเพื่อนๆครับ ที่เราใช้แปรงเป็นตัวเก็บรายละเอียดนะครับเพื่อนๆสีก็จะออกมาเรียบเนียนเหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ การทาสีนี่ก็ทาไม่ยากเลยนะครับ เพื่อนสามารถทาเองได้โดยไม่ต้องจ้างช่างเลยนะครับเพื่อนๆครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไว้เป็นกำลังใจให้กันครับและคลิปต่อไปครับผมจะมาสอนเทคนิคเกี่ยวกับงานช่างง่ายๆที่สามารถทำเองได้คนเดียวครับ คลิปนี้สวัสดีครับ